จบแล้วเหรอคะ
จบแล้วค่ะ
กลุ่มต่อไปค่ะ
เติ้ง มาตามเราแล้วล่ะไปกลุ่มสุดท้ายละเดี๋ยวขอออกตัวก่อนเลยนะคะกลุ่มนี้กลุ่มเรานะคะไม่เน้นปริมาณแต่เราเน้นคุณภาพค่ะนะคะอาจจะไม่เยอะสู้กลุ่มอื่นไม่ได้นะคะอ่ะ ถือเลยค่ะ เอาให้คนรู้ อ่ะ ข้อแรกนะคะหลักการ QQR ค่ะ QQR คืออะไรคะ
เป็นเกี่ยวกับประเมินมีอะไร
เพื่อนตื่นเต้นนะคะช่วยเพื่อนนิดนึงยังไง
ฮะ
โอเค โอเคอะไรไง
เป็นหลักการประเมินความเสี่ยงว่าเรา
มีอะไรคะ
มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อหรือเปล่า
โอเคค่ะข้อที่2นะคะถุงยางอนามัยนะคะก็จะมีสำหรับผู้ชายด้วยนะคะแล้วก็จะมีของผู้หญิงด้วยนะคะของผู้หญิงนี่จะเป็นแบบสอดใช่ไหมคะที่คุยกันในกลุ่มเนาะแล้วก็3นะคะก็จะมียาคุมกำเนิดนะคะแล้วก็4เอดค่ะสามารถติดต่อได้ด้วยกัน3ทางนะคะช่องทางแรกก็คือทางเลือดค่ะช่องทางที่2ก็คือการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็จากแม่สู่ลูกค่ะ แล้วก็ ข้อ5นะคะโรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์อันนี้ก็คือมันจะมีด้วยกันหลายโรคใช่ไหมคะยกตัวอย่างหน่อยมีโรคอะไรบ้างคะ
ซิฟิลิสหนองใน
นางแบบพี่เป็นอะไรกันคะเขินเอาพยายามจะเอาบอกว่าเอากระดาษมาปิดหน้ากันนะคะโชว์หน้านิดนึงโอเค ต่อไปนะคะข้อที่6ศัลยกรรมทางเพศอันนี้พี่ข้องใจเหมือนกันหลายๆคนก็อาจจะข้องใจ
อ่า
คนที่รู้ลุกขึ้นมาบอกนิดนึงเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันยังไงคะ
ศัลยกรรมทางเพศ
ศัลยกรรมทางเพศก็คือจะมีที่เคยเห็นมาคือจะมีสองอย่างด้วยกันก็คือว่าอาจจะเป็นการผ่าเว้นนะครับ ที่จะผ่าของผู้ชายออกเป็นสองส่วนนะครับ ให้มัน มีความเร้าใจในการร่วมเพศสัมพันธ์มากขึ้นนะครับ สองก็คือ การฝังมุกอะครับ การฝังมุกก็คือจะเอา เม็ดมุกเนี่ยฝังเข้าไปใน ของผู้ชายอะครับก็จะเกิดความเร้าใจมากขึ้น เรื่องถาม และอีกอย่างหนึ่งคือการฝังมุกเนี่ยอาจจะ บางครั้งอาจจะอยู่ในถุงยางอนามัยก็มีครับ
อันนี้ก็เหมือนเป็นความรู้ใหม่นะคะก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันเอาละค่ะแล้วก็มาที่ข้อต่อไปนะคะเอดรักษาได้แต่ไม่หายขาดใช่ไหมคะทำไมต้องมีกากบาทตรงขาดออกคะกลัวไปซ้ำของคนอื่นนะคะก็เลยตัดขาดออกค่ะก็เลยเหลือแค่เอดรักษาได้แต่ไม่หายพอค่ะไม่ซ้ำใครโอเคปะ
ไม่หาย
มาที่ข้อ8ค่ะเพศทางเลือก เพศทางเลือกคืออะไรอ่ะ
จะเป็นเพศที่แตกต่างมีหลายเพศเช่นทอมดี้เงี้ย
อ๋อโอเค
เกย์กวางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหพี่คะกลุ่มนี้เป็นไงฮะ
เดี๋ยวนี้มีเยอะ สุดยอด
เป็นไงบ้างคะเอาละค่ะมาที่ข้อต่อไปนะคะ สุขภาวะทางเพศ
การดูแลสุขภาวะทางเพศเช่นการล้างอวัยวะที่ถูกต้อง
นี่เอาล่ะมาที่ข้อต่อไปผลกระทบ มาสั้นๆแต่ต้องอธิบายเนาะกลุ่มนี้ ผลกระทบยังไง ขึ้นมา
ยืนเลยยืนเลยไปยืนอยู่กับพี่เขาเลย
เอามายืนด้วยกันเลยดีกว่า ยังไงคะ
ก็ผลกระทบนะครับก็จะเกิดกับ ทั้งตัวเองครอบครัวแล้วก็ประเทศชาติครับ
ค่ะและต่อไปนะคะควรตรวจสุขภาพก่อนแต่งงานอันนี้จริงนะเนาะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะเพื่อป้องกันแล้วก็ข้อต่อไปค่ะการป้องกันต่างๆยังไงอะ คือป้องกันก็คือเหมือนรวม
อ่า
หมดเนาะแล้วก็ข้อสุดท้าย HIV และเอดส์ต่างกันมันต่างกันยังไงคะมันต่างกันยังไงอะ
เฮ้ย ต่างกันยังไงครับ
ไงใครจะตอบ
อ๋อ
จำไม่ผิดมันจะ
เรียกชื่อเต็มๆว่า HIV AIDS AIDS นี่ มาจาก antibody น่าจะมาจาก inactive disease ที่มันจะต้อง AIDS มี S ด้วยเพราะว่า disease มันมีหลายชนิด คือว่าไอ้เวลาที่เราไม่มี immune system แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราป่วยเป็นอะไรก็ได้ในโลกที่จะคิดถึง คือการทำงานของเชื้อ HIV เนี่ยพอมันเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยมันจะไปจับตัวกับแอนติบอดีของเราแอนติบอดีก็คือไม่รู้ว่า ภูมิคุ้มกันหรือเม็ดเลือดขาวพอมันจับตัวกับแอนติบอดีของเราแล้วปุ๊บ มันก็จะไป reproduction ตัวเองออกมาเป็นไวรัสอื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเอดส์เข้าไปในร่างกายแล้วบังเอิญว่าเราไม่มีแอนติบอดีอยู่แล้วสมมุติว่าเพิ่งไปทำคีโมหรือแบบไปยิงรังสีมาไม่มีแอนติบอดีไม่เป็นไรไม่ติดเอดส์นี่เพราะว่าเอดส์จะไม่สามารถ reproduction ตัวเองได้แต่ว่าเราก็จะตายเพราะเราไม่มีแอนติบอดีอยู่ดี
นี่นะครับ 11:20 11:30 เราเข้ามาเจอกันนะครับ 10 นาทีนะครับตรงต่อเวลานะครับ เยี่ยม สามารถทานอาหารร่วมกันได้นะครับใครที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นเอดส์นะครับ
ไม่ใช่ว่ามาอบรมที่ไม่กล้าทานอะไรร่วมกันเลย
นะฮะ พี่จะลองทำสถิติจูบสัก3 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับน้องๆแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ
แค่นั้นเหรอ
ไม่จริงอย่างอื่น
ไอ้ทีมต้นชนะเหมือนกันเว้ย ชนะอะไรที่มันซ่อนของอ่ะ
รู้ได้ไงว่าชนะเขายังไม่ได้เฉลยเลย
ชนะที่หนึ่งนะ มันซ่อนกันแทบไกลลึกมาก
เดี๋ยวได้ข่าวว่าโกง
ก็โกงสิ
ก็ได้ข่าวว่าโกงเพราะว่าได้ที่สองอ่ะ
ไม่มีใครไม่โกงอ่ะ
โกงไม่โกง
โกงหมดอ่ะร้อยทั้งร้อย อย่างน้อยก็พูดกันอ่ะ
ก็เนี่ย
ไอ้กล่องน้ำก็โกงไอ้20 แก้วนั่นโกง
โอ้ย
ตอนนั้น14แล้วยังโกงเลย
เฮ้ยของไอ้ปั๊มมาใช้เทราดเลยอย่างนี้เลย ตักราดตักราดตักราดแล้วเปียก
ไปทั้งตัวใคร
วัว
อ๋อ ไม่เคยขี่เลยนะ
ทานกาแฟนะต้น
อะไร ไม่เหรอ ไม่เขาเรียกว่าไม่คิด
พร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ
คือ การเล่นเมียนะ การหลับต่อแล้ว ที่เลย
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับน้องๆครับ